สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อร่อยเฉยจะพาทำตำเตี๋ยวก็คือเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมาทำเป็นส้มตำใส่ปลาร้าไปเริ่มกันเลยจ้า เริ่มจากการหั่นหมูสันในออกเป็นชิ้นๆแล้วก็ตามด้วยผักบุ้งไทยที่เขาชอบใช้ทำเย็นตาโฟ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้ร้อนเพื่อที่จะได้เอาผักบุ้งลงไปลวก พอลวกสุกได้ที่แล้วก็ตักพักไว้แล้วก็เอาไปน็อกในน้ำเย็น จากนั้นมาลวกเส้นเล็ก พอเส้นเล็กเริ่มสุกได้ที่ก็ตักใส่กระชอนแล้วก็เอาไปน็อกในน้ำเย็นเช่นเดียวกัน จากนั้นก็เอาเนื้อหมูลงไปลวก แล้วก็ตามด้วยลูกชิ้น ใครอยากใส่เยอะๆก็ลวกไปเยอะๆแบบจุกๆเลยจ้า พอเริ่มสุกได้ที่ก็ตักใส่กระชอน พักไว้ให้เย็น ส่วนเส้นเล็กน็อกน้ำเย็นไม่จับกันเป็นก้อน เครื่องตำเตี๋ยวก็เสร็จแล้วไปเริ่มตำกันเลยจ้า เริ่มจากการตำกระเทียม จากนั้นก็ตำพริกแห้ง แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาแดงเพิ่มความเผ็ดและความหอม ตำให้ละเอียด จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็บีบมะนาวเล็กน้อยเพิ่มความหอมกลมกล่อม คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำปลาร้าคนเล็กคนเล เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมเอาเส้นเล็กที่ลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นใส่ลงไป ตามด้วยผักบุ้งลวก หมูลวกแล้วก็ลูกชิ้น ใส่แบบเยอะๆจุกๆเลยจ้ะ แล้วก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะเสร็จแล้วจ้าตำเตี๋ยว จากนั้นก็เตรียมจานเลยดีกว่า ตักใส่จาน หน้าตาตำเตี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบแซ่บซีด จากนั้นก็โรยท็อปปิ้งด้วยกากเจียวเพิ่มความอร่อย แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีหนึ่งใบถ้วน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าตำเตี๋ยวสูตรอร่อยเฉย ไปชิมกันเลยดีกว่าจ้า อยากจะบอกว่ารสชาติเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ว่าแซ่บซีดเหมือนส้มตำอร่อยที่สุดคำเดียวไม่พอ อ่ะ ลองไปทำดูกันนะจ๊ะ อร่อยเฉย